สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้ดิฉันจะมาเล่านิยายเรื่องคนระลึกชาติได้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงและเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริง เป็นเรื่องในครอบครัวของดิฉันนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ให้ช่อง Kaem..คนกาฬสินธิุ์ด้วยนะคะ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้มีเนื้อหา อันนี้ยายพูดให้ฟังนะคะ ว่ายายมีลูกด้วยกันทั้งหมด3คน มีแม่ดิฉัน แล้วก็มีลุงของดิฉันก็คือเป็นพี่ชายของแม่ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เป็นน้องของแม่ แต่ก็เสียไปแล้ว ตอนนั้นน่ะ น้องของแม่ดิฉันเสียอายุประมาณ10 ปีนะคะ ยังเด็กน้อยอยู่เลย ตอนนั้นน่ะ น้องของแม่ก็แบบป่วยเป็นไข้เลือดออก แล้วไปหาหมอไม่ทัน เสียชีวิต ยายก็คือแบบแม่ของแม่ก็คือแบบเสียใจมาก ร้องไห้แบบแกไม่กินอะไรไม่ได้เลยอะหลายวัน ว่ารักลูกคนนี้มาก รักมากว่าลูกคนสุดท้อง เสียใจจนแบบยายไปผูกคอตาย เอาเชือก แกแอบเอาเชือกไปผูกคอใต้ต้นไม้ พอดีคนไปเลี้ยงวัว เขาเห็นยายจะผูกแกแขน เขาเอาเชือกแขวนไว้บนต้นไม้ต้นไม้เนาะ กำลังจะแขวนคอ คนไปเลี้ยงวัวเห็นพอดี ก็เลยไปดึงยายลงมา ยายก็ไม่ตาย ยายก็รอดมาได้ คือแบบเสียสติแบบ คือแบบคล้ายๆแบบ เหมือนเป็นคนแบบไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วคือคิดถึงลูกมากอะเนาะ อันนี้มัน เกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ยายแกก็เลย ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ทำใจได้แล้วแหละ ว่าเรื่องมันนานแล้ว คิดถึงลูก จนแบบตัวเองอยากตายตามลูกไป พอแม่รู้แม่ก็ว่าอย่าทำแบบนี้อีกเลยก็ ยังเหลือ หนูเหลือพี่ชายอยู่ไงก็เลี้ยงก็เหลือไว้อยู่สองคนไงทำไมต้องไปทำแบบนั้น ยายแบบพอได้สติกลับมา ยายก็ไม่ทำตั้งแต่นั้นมายายก็ไม่ไปผูกคอตายแบบนั้นอีก แล้วก็ไม่ทำร้ายตัวเองแบบนั้นแล้ว พอก็เริ่มทำใจได้ แต่ยังคิดถึงลูกเหมือนเดิมร้องแบบ ถาม นั่งอยู่คนเดียวนะเหมือนคนสติเสียไปแล้วอ่ะแต่ยังไม่เสีย 100% คือแบบนั่งแบบอะไรอาวรณ์ถึงลูกเนาะ แล้ว พอผ่านไปประมาณสัก เดือนหนึ่งเนาะ เพื่อนบ้านข้างบ้านเขาก็เกิดอาการก็มีอาการท้องเนาะ เกิดอาการแพ้ท้อง พอดีเขาก็เลยท้อง แต่ น้องสาวแม่ที่ตายไปนะ ตอนที่เขาตายไปเขาก็ ไม่ได้ไปไหนหรอกก็วนเวียนอยู่แถวนั้นแหละมั้ง วิญญาณเนาะ อันนี้ในความคิดนะ แล้ว พอผ่านไปสักเดือนหนึ่งก็เขาก็รู้ว่าท้อง ก็เลยไปตรวจก็ท้องจริง พอถึง9 เดือนก็คลอดลูก คลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิง แล้ว แต่คนที่ท้องน่ะไม่ใช่ญาติพี่น้องกันไง เป็นเพื่อนบ้านเฉยๆ พอคลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิงเนาะ เด็กมันก็เล่นตามประสาเด็กเนาะ ก็เดินไปเล่นตามหมู่บ้านไปกับเพื่อน พอดียายเห็นยายแบบรู้สึกเอ็นดูเด็กเด็กคนนี้ยังไงไม่รู้ ก็มานั่งตักมาเล่นเอามานั่งตักมาหยอกมาเล่นด้วย เด็กคนนั้นก็ เหมือนจะคุ้นเคยนั่นแหละ เหมือนจะรู้สึกคุ้นเคยว่าเคยอยู่ที่นี่มาก่อน เคยอยู่บ้านตัวเอง ว่าเคยอยู่บ้านหลังนี้มาก่อน ก็ขึ้นไปบนบ้าน แต่ยายก็แปลกใจมากเลย เอ๊ะทำไมเด็กคนนี้มัน แปลกๆวะ ขึ้นไปเมื่อสมัยก่อนเนาะ บ้านจะเป็นบ้านสูง เป็นบ้านไม้สมัยก่อนเนาะ เป็นบ้านไม้ข้างล่างก็เป็นแบบใต้ถุนโล่ง ขึ้นเข้าไปในห้องที่เคยนอน กับยายเนี่ย เคยนอนด้วยกันกับยายกับพ่อ ก็เลยถามหาว่า เรียกคือจะเรียกยายเป็นแม่เลยอยู่ๆก็เรียกแม่ แล้วยายงงเลยอะ แล้วแม่ของดิฉันก็งงมากเลยก็เห็นเหมือนกันว่าอยู่ๆก็เรียกแม่ ว่าแม่เห็นกระโปรงหนูไหม แม่แม่กระโปรงให้หนูไปด้วย พูดแบบนี้ ยายก็ตกใจกระโปรงอะไร กระโปรงที่หนูใส่นะแม่ไม่ได้เอาไป ไม่ได้เผาไปให้หนูไปด้วยพูดแบบนี้ คือแบบน้อง ระลึกชาติได้คือแบบรู้ทุกอย่างอะ รู้ว่าอันนี้คือบ้านตัวเองก็เลยว่า เอ้า ทำไมมันแปลกๆทำไมถึงรู้ว่า กระโปรงตัวนี้เคยใส่ ยายก็เลยเอากระโปรงให้หลานตัวนั้นไปใส่ เอาไปให้ทั้งหมดเลยทั้งเสื้อผ้าที่เคยใส่เอาไปให้หมดเลย เอาให้ หลานไอ้น้องคนนั้นไปใส่เลย ยายคงรู้ว่า ไอเด็กคนนี้คงจะเป็นลูกเราตั้งแต่ ลูกคนที่ว่าเสียไป ว่าน้องเป็นคนคนเดียวกันแน่ๆ เพราะว่า รู้ทุกว่าจำได้ว่าเคยใส่กระโปรงแบบไหน แล้วก็เขาเรียกเราแปลกๆยายแล้ว ร้องไห้แล้วก็ เอาเด็กมาอุ้มบอกเด็กคนนั้นมาอุ้มแล้วก็มากอดมาหอม คิดถึงแบบว่าคิดถึงลูกมากคิดถึง อันนี้มัน คือเด็กคนนั้นระลึกชาติได้เนาะ คือรู้ ว่าคนนี้เป็นแม่เป็นพ่อเนาะ ก็รักเด็กคนนั้นตั้งแต่นั้นมาแบบ อยากจะขอเด็กคนนี้มาเลี้ยงแต่แม่เขาไม่ให้แม่เขาก็รักของเขา ก็คือแบบไปมาหาสู่เนี่ยก็เรียกแม่จนถึงทุกวันนี้ก็เรียกแม่ทั้งสองคน เพื่อนบ้านเขาเพื่อนคนนั้นเพื่อนบ้านคนนั้นเขาก็ใจดีเขาก็ให้ไปมาหาสู่ได้ เพราะเขารู้ว่าเขารักเด็กคนนี้มาก ก็ซื้ออยากกินอะไรก็ซื้อก็หาให้กินเนาะหาข้าวหาน้ำให้กิน หาขนมให้กินว่าคิดถึงลูกมาก ยายก็ดีใจว่าลูกกลับมาเกิดแล้ว กลับมาเกิดเป็นลูกคนอื่นแล้ว อย่างน้อยก็ได้เจอลูก ได้เจอ ลูกของตัวเองถึงจะอยู่ในร่างคนอื่นแต่ก็เป็นจิตวิญญาณของลูกเรา จิตของลูกเรามาเกิด อย่างน้อยก็รู้ว่า เขามาเกิดแล้วได้เจอกันแล้ว ตั้งแต่นั้นมายายก็ทำใจได้ว่าคนนี้คือลูก แล้วยายก็ไม่เสียสติแล้วก็ไม่สติแล้วก็สติก็คืนกลับมาก็เป็นคนปกติ ไม่เป็นคนแบบนั่งซึมเศร้าเมื่อก่อนยายเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ ข้าวก็ไม่กินก็ผอมมากกินอยู่กินนิดนึง แต่ทุกวันนี้ก็กินได้ปกติแล้ว เพราะว่า รู้แล้วว่าลูกเกิดเป็นอีกคนหนึ่งเกิด เป็นลูกของอีกคนหนึ่ง อันนี้คือ เป็นเรื่องที่แบบ น้องของแม่ระลึกชาติได้ ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนฟังอันนี้ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริง กับครอบครัวของดิฉัน ยายเล่าให้ดิฉันฟังแล้วก็เล่าให้แม่ฟังอันนี้มัน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง แล้วทุกคนนะคะจะเชื่อเรื่องคนระลึกชาติไหมแต่ดิฉันว่าดิฉันเชื่อเพราะว่ามันน่าจะมีจริงแหละ ในความคิดของดิฉันนะ แต่ตอนนี้ทุกวันนี้ พี่คนนั้นน่ะที่เป็นน้องสาวของแม่ตั้งแต่สมัยก่อน ตอนนี้เขาก็โตเป็นสาวแล้วโตแล้ว มีครอบครัวแล้ว เขาก็ไปมาหาสู่ยายเหมือนเดิม เวลาเขาไปทำงานกลับมาจากกรุงเทพเนี่ยเขาก็เอาเงินเอาอะไรให้ยาย เพราะเขารู้ว่าคนนี้คือแม่ของเขาเขารู้คือมัน จิตมันสัมผัสได้เนาะ ในความคิดก็คือ เด็กที่ตายไป คงไม่ได้ไปแบบว่า ไม่ได้ไปไหนก็คงจะแบบวนเวียนอยู่ในแถวหมู่บ้านนะมั้งจิตวิญญาณคนเนาะ นี่ในความคิดนะ คงจะหาที่เกิดแล้วมั้งคงจะคิดถึงแม่มากมั้ง ว่าความรักความผูกพันเนาะ เรื่องที่เล่าก็มีเท่านี้นะคะเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนฟัง แล้ววันหลังจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง เรื่องของดิฉันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ